อีกครั้งลาวอีกครั้ง
เมือง ลาวอีกครั้งเมืองเมืองอะไรนะลืมจำเมืองเนี่ย
ลาวอีกครั้ง คำม่วนคำม่วนคำม่วน
คำม่วนนะ ไหนครับคำม่วน
อีกครั้งลาวอีกครั้ง
เก้าศูนย์ศูนย์เวลานี้นะครับ เราข้ามด่านนะครับ
ข้ามสะพาน
ข้ามแดนนะครับแล้วก็ข้ามสะพานตอนนี้มาอยู่ฝั่งลาวเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่ครับตอนนี้ ทีมงานของเราก็ได้เดินทางมาถึง The Rock View Point นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ มาทานข้าวครับ วันนี้ มีซิปลง zipline ให้เล่นนะครับ ที่นี่เป็นจุด ของซุปเขา หัวเรือใหญ่ครับคนนี้
ครั้งแรกเลยนะที่มาคนที่มาที่นี่นะลาวกลางนะอยู่ใกล้ๆนะแต่ไม่เคยมา
ครับ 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 เออ
ประทับใจมากเลยให้
ดู
เสี่ยใหญ่มาพามาเที่ยวดิ
ดูวิว ดูวิวสุดยอด เนี่ย
เลขาสมาพันธ์มาเที่ยวพามาเที่ยวไม่ธรรมดานะเนี่ยบรรยากาศวิวข้างนอกเป็นยังไงเนี่ย
เออ
เอ่อทริปนี้เป็นไงบ้างครับ สมาชิกครับ
มีความสุขมากเลยค่ะ
เป็นไงนะครับบรรยากาศดี
จริง
แอนนาใหญ่ไม่มาจิตรกรไม่มา มีความสุขมาก
โคตรมีความสุขเลยครับคุณผู้ชม